นี่ฮะ มื้อนี้ก็มาฮอดพ่อใหญ่แล้วอยู่บ้านโคกสูงนะฮะ อำเภอเชียงยืน จังหวัดสารคาม นั่นชื่อเล่าพี่น้อง อ่า นายแก้วบุญชุ่มนะฮะบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหมู่สิบสี่ เราอยากได้เบี้ยผักมาเอานำเราเด้อ เราปลูกพืชผักสวนครัว ผู้เฒ่าเนาะเราก็เฮ็ดไป พุ่นน่ะเบี้ย เบี้ยบักเขือเครือเบี้ยบักเขือเบี้ยผักขา ปูนเบี้ยบักพริกอยู่ไกลๆพุ่น พุ่นสวนเราพี่น้องเราหดงอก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 อยู่ข้างในพุ่น เออ นี่นะฮะอยากได้ มาได้ครับ บ้านโคกสูง เลยสี่แยกไฟแดงอำเภอเชียงยืน เลี้ยว เข้ามาเลยโรงพยาบาลเชียงยืนมาน้อยหนึ่งก็สิเห็นโรงเรียนบ้าน เราอยู่ตรงข้ามโรงเรียนนี่พี่น้อง ตรงข้ามโรงเรียนบ้านโคกสูงอำเภอเชียงยืนนะฮะ นี่ครับ บ้านเรา ไป สิพาพี่น้อง เข้าไปชม พืชผักสวนครัวแล้วเราเฮ็ดขายนำเด้ เราได้เดือนละหมื่นอยู่เด้พี่น้อง เออผู้เฒ่าเนาะแปดสิบปีเนาะได้เดือนละหมื่นก็เอาละ อืมใครก็อยู่ซื้อแล้วว่าไป ไปชมกันครับ
ว่ากินเยอะสมเสีย
นี่นะฮะหลายเป็นเดือนแล้วบ่ได้มาเยี่ยมพ่อใหญ่ คือเก่านะฮะพืชผักสวนครัว พุ่นน่ะผักกาดเรา
นั่นนั่นเขากัดตัวผีช่วงช่วง
เขียวปีติเนี่ย
ช่วงนี้เขียวไง
โอ้นี่เขียวใหญ่
นี่เขียวปีร่วมกัน
เนี่ยเขียวปี
อืม
โอ้คืองามแต่ซุมื้อนี่ อ้านี่ซุมื้อนี่งาม
ว่าเขาเขียนมันว่าถึงมันดอก ไม่ได้
พี่น้อง ผักกาดมางามคักแท้กอบักใหญ่
ปีแล้วสามแล้วมันมีอยู่เลย
กอบักใหญ่พี่น้อง ปลูกผักตามธรรมชาติ
ดอกแนวเนี่ย
บ่ได้ใส่ยาฮะ
เจ้าบอกคิดแต่อยู่นี้เขาเขียนอยู่นี้ไปเลย
<laughs> กำลังปรับปรุง กำลังปรับปรุงสถานที่นะฮะ
เขาของมึงเขาของมันเกิดเที่ยสองอย่างไรมึงเนี่ย
ฮะ
บริวารมันเนี่ยมันเกิดขึ้นขึ้นอีกเหรอ
อืม
ไม่เห็นหรอก ว่ามันสิเบิดบ่เบิดตัวนี้หรอก
อืม
ไม่ได้ยังมันเกิดก็ผมถึงอีกคนเนี่ย
โอ้ยบ่ว่าแล้วผักหุ่ม
ซุปนั่นลกไปขายเบิดแล้ว วันนี้เกิดขึ้นมาอีกวันนี้ว่าเนาะ
ครับ นั่นบ่
เนี่ย
น้อยๆไปมาเบิ่งผักหอมพี่น้อง
มีฮอดเจ็ดสองเจ็ดสามมีเพิ่นเลย
พุ่นน่ะ ไล่บ่ วิทยุเรา
นี่เกิดฮอดเจ็ดสองเจ็ดสามมันเป็นเรื่องนี้
โอ้ยนี่บ่น้อยๆนี่บ่
อืม
มาเบิ่งผักหอมกำลังสิเกิดพี่น้อง
แล้วก็เกิดขึ้นอีก
บางหันเราลกขายเบิดแล้ว ป๊าดเบิ่ง ผักหอมหน่อย
ลกไปขายเบิดแล้วซึ่งทั้งนี้นั่นวันนี้ยังได้
ผักหอมเด้พี่น้อง
เกิดขึ้นอีกว่าอย่างเงี้ย
เจ้าไปกินผู้เฒ่ามักหลายลวกกินกับป่นเนาะ
นะ เอา หมดแม่นเอาอีกที่ไหน
ผักหอมเบิ่งเนี่ย พุ่นน่ะพุ่นน่ะ ออกหลายเลย นะฮะผักหอม ลวกกินกับป่น เบิ่งผักซี่แล้วมัน พุ่นน่ะผักซี่เด้อพี่น้อง ผักซี่ลาวเฮา งามๆพุ่นน่ะ ผักซีนะฮะ อ๋อคือเห็นผู้เฒ่าเนี่ยผักซี อาดงามเลยว่ะต้นนี้เนาะงาม ผักซีพี่น้อง เดี๋ยวผักหอมเราใหญ่กันถึงมา ซื้อไปกินกับป่นเนาะ นี่ใบเตยต้นนี้
เรียกห้านนั่นนั่นไป
นี่ต้นเตยพี่น้องใบเตย
ว่าน
ป้าเตย
เขาจบ
เอาไปต้ม กินน้ำมันหอมเพราะปะเนี้ย
เขาจบพอเขาไม่เลยนั่น ครับ
กำลัง ออกดอกบกม่วง
นั่นเร็ว
อันนี้นั้นผักแป้นนี่พี่น้องพุ่น นี่ผักแป้น <laughs> มาใส่ซุปน้ำใหม่เนาะ ผักแป้นว่างสั้นขั้นสมผักเนาะ อืมเนี่ย สมผักแป้นสมผักเสียนนี่ผักเสียนเนี่ย ผักเสียนแล้วแก่แล้วตัวนี้ ผักเสียนแก่แล้ว อ๋อเลื่อนพอช้ำ เฉพาะกิจ เบิ่งเบี้ยบักพริกพี่น้อง
อืมคือเบิดเนี่ย
อืมนี่เบี้ยบักพริกเด้อนี่เด้อ งามงามเบี้ยบักพริกพี่น้อง ปุ๋ยกับปุ๋ยคอกผสมแกบ ผสมดิน อย่างละครึ่งละครึ่งใส่กันโลดเนี่ย งามพอปานยังพุ่น มาเอาเด้อพี่น้อง <laughs> ได้เบี้ยบักพริก อันละห้าบาท เต็มเลย นะ เรือนพ่อจำพ่อใหญ่แก้ว
ว่าปลูก
อำเภอเชียงยืนนะ
แค่มันก็แค่
บ้านโคก
แค่เยอะคือว่าปีที่ที่พ่อ
บ้าน
มันก็แค่หลายอยู่
โคกสูง เลยโรงพยาบาลเชียงยืนมาหน่อยเดียว
เพราะว่ามันได้ส่งให้เขาเลยส่งหมูมาขายตลาดนัดนี่ไง
เตี้ย
ส่งให้เขาหมูว่าขายตลาดนัดนี่เขาละไว้อันเขาให้ต้นละห้าบาท
โอ้เนี่ย
เอออันว่าเขาแค่ตัวแค่น้อยนะเออ
โอ้ต้นแค่แค่น้อย
เออ
ให้อันละห้าบาทว่าเตี้ย
เออเอาละห้าบาท ส่งเขาว่า
อืม
ปีแล้วบ้านนี่โอ้ยสองสามร้อยอยู่ตัว
เตี้ย
อืม
<laughs> เอา
มันเบิดก่อน
งานผู้เฒ่าครับพืชผักสวนครัว
ว่าปีนี้สิเฮ็ด เฮ็ดหลายเติบอยู่ดอกเลยว่า
อันนี้พ่อเอาไปขายที่เบี้ยพริก
อันนี้ก็สิขายคือกันละ
อืม
ขายบ่เกินห้าบาทดอก
โอ
เอาเงิน้สักนั้นเลยซ้ำขายส่งนั่นละ
นั่นในผักขาเนี่ย
ราคาก็โอ้มันนั่นก็ขายกัน
ไปขายกัน
อืมในบ้านเขาเอ่ย ตั้งหลายคนอยู่ดอก
แม่น นี่ครับเบี้ยผักขาเบิ่งเอา
ธรรมดาเขาไปขาย
พุ่นน่ะ
ตลาด ต้นละยี่สิบบาท
แตกหน่อแตกยอดแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่ว่า เขามาเอาเงี้ยให้เขาสิบห้าบาท
นี่บ่
เออ
ต้นเท่าใดก็
ขายตลาดยี่สิบบาท
โอ
เขามาเอาเงี้ยในสิบห้าบาท
้ ตลาดยี่สิบบาทมาขายอยู่เฮียนขายสิบห้าบาทนะฮะมาเอาเด้อนำเล่านี่นั่น เบี้ยผักชะอมผักขา
งามจริงแล้วมัน
อันนี้ก็เบี้ยบักเขือเขือ
แต่ยามฝน เอายามฝนงามพอดีละ
นี่ก็บักพริก
ยามฝนมันงาม
บักเขือเขือบักเขือเทศพี่น้อง อืม
นี่ว่าว่าไปปลูกแน่
มาเอา แต่ผักขานี่ก็บ่มีที่ปลูกเด้ ทั้งย่านหลานไปอันนั้น ใบน้ำมัน พุ่นน่ะ นะฮะ ได้มาเอาเด้ออยู่บ้าน โคกสูงเนาะ พุ่นน่ะเชียงยืนเชียงยืนสารคาม
เห็นไว้พอดีต้นละเดือนหกนี่ละ
เราขายต้นละห้าบาทสิบบาทพี่น้องมาเอาพุ่นแล้วเพาะไม่
หอดย่ำเดือนหกพวกนี้ มันเจ๊มันก็จะงามมาดอก
ยามหน้าฝน
เออย่ำหน้าฝนเดือนหก
อืม
เขาเอาไปปลูกดอกมัน
แม่น ผักสวนครัว
ไปเกี่ยวไปขายตลาดเหลือเหลือออกไป เดี๋ยวนี้ที่เขาจองไว้
เด้
อืม
<laughs> ไปขอลง เออ ผักชะอมผักขานะ
ก็ไปขายผักขายอย่างน้ำ เฮียนไป มัน มัน
เออ เอามื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง
ขายผักขายอย่าง
อืมเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะมื้อนี้ ไปหากินข้าวก่อนพ่อใหญ่บัด
อืม